เอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Day to you ไปแม่ปิงปองมาแม่ มาดู
เอาลองแห้งๆแม่
เอาลองแห้งๆแน่ Happy birthday Happy birthday Day to you Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ตัดตัวนายแบบ ตัดตัวนายแบบ
to you. เอาอีกรอบอีกรอบมาดัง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 เอาเปเปอร์ร้องเปเปอร์ก็ร้องเออเออร้องร้องเร็ว Happy birthday Happy birthday to you เย้เย้ เอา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  เอาเอา เอาให้พี่เป่าลูกเปเปอร์เอา เอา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  เอา เป่าอีกเอาเปเปอร์ให้พี่เป่าเปเปอร์ให้พี่เป่า เปเปอร์ให้พี่เป่าลูก
เป่าเป่าเป่าให้มันดับเร็วๆเป่า
เอาเอาเอา
เอาพระทันดับอยู่
เอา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  เอ๊ะ
มาฆ่ากินอยู่เจ้าของ
เอาไอ้เอ้ย ตบมือ
ตบมือตบมือชัยโยชัยโย
อี
โอเคเดี๋ยวจะแจกให้คนละ
นี่ไงเจ้าของวันเกิดอยู่ดีมีแห้งเนอะบักหลา
คนละหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะ เดี๋ยวจะแจกเดี๋ยวจะแจกให้คนละหนึ่ง
โค้งเค้กก่อนนี่ตัดไอ้บ่เอาแล้วนี่เค้กก่อนนี่ เอาก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกให้คนละหนึ่ง
ก่อนนี่น้ำลายเปเปอร์ก็น้ำลาย ก็น้ำลายอัน โฟกัสเต็มเลยอื้อซ่าเลย
ตาตรงนี้ได้หน่อยแจกอันนี้ผู้หลานเลย เอานี่ เอาไปเนี่ยลูก
แต่อยากหัวเนาะ อุบาทซะ
เอออย่างนี้
เอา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 อยู่ดีมีแห้งเด้อบักลา
รอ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 ก่อนรอก่อน
ไปเปิดว่าได้คิดได้ไปใส่กับไปรอดได้นั่นผู้นั่นวันเกิดไผมือนี่วันเกิดไผลูกวันเกิดไผ วันเกิดผู้ใดวันเกิดหยัง
ซอยซอย
ฮะ วันเกิดไอ้กาดนี่ล่ะเออ
เปเปอร์กับบันโฟกัส
สองคน น้ำลายน้ำลายไปเปิดกระโปงกะกับกัดอยู่หันเลยบัดทีเอาเอากินอันนั้นละบัดที
พี่ ออกมาลูกออกมาหนูได้การ์ตูนนะมามาลูกมามา
เอารอเค้กก่อนรอ
ก็อยากหัว
เออออกมา
อยากหัวเด้ บัก บักหลากะไปแย่งอ้ายเป่า
เออเดี๋ยวไปกิน เออเดี๋ยวไปกิน